วันนี้พี่บ่าวมาบอกสูตรมะม่วงน้ำปลาหวาน สูตรนี้พี่บ่าวทำเสร็จให้เพื่อนชิม เพื่อนเชียร์ให้พี่บ่าวทำขาย ส่วนผสมที่ใช้น้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะพริกจินดา 8 เม็ดหอมแดง 5 หัว น้ำตาลมะพร้าว 200 กรัม กุ้งขาวตัวเล็กๆแบบนี้ 30 กรัมกะปิหวาน 3 ช้อนโต๊ะ ถ้าใครจะใส่เป็นกะปิทำน้ำพริกใส่แค่ 1 ช้อนโต๊ะก็พอ น้ำเปล่า 150 ml กินคู่กับมะม่วงแก้วขมิ้น มะม่วงแรดที่มีรสหวานอมเปรี้ยว อร่อยมากพี่น้อง ดูขั้นตอนการทำกันเลยตัวแรกก็หั่นหอมแดง เล็กใหญ่ตามชอบ หั่นพริกจินดา ใส่แค่ 6 เม็ดก็พอ ขั้นตอนการทำน้ำเปล่า 150 ml ใส่ลงไป เปิดไฟขึ้นมา น้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าว 200 กรัม ตอนนี้น้ำตาลมะพร้าวละลายหมดแล้วกะปิหวาน 3 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไป พอเราใส่กะปิลงไป เราก็ปรับลงมาเป็นไฟอ่อน แล้วก็คนให้กะปิละลาย ก็จะเกิดฟองขึ้นมาเป็นแบบนี้ เราก็เคี่ยวต่อไปประมาณ 2 นาที ก็เคี่ยวมาจนน้ำเนี่ยเริ่มข้นนะพี่น้อง เอาแค่เริ่มข้น ก็เป็นว่าใช้ได้ ปิดไฟได้เลย ก็ได้น้ำปลาหวานที่ พอเริ่มข้น แบบนี้ เดี๋ยวพอเย็นลงก็จะข้นมากกว่านี้อีก เห็นไหมตอนแรกไม่ค่อยข้นเท่าไหร่ พอเย็นลงนะก็จะพอดีแบบนี้ ทีนี้ก็ใส่ หอมแดงลงไป ตามด้วยพริกจินดา แล้วก็กุ้งขาวแห้ง ใส่ไปประมาณ 20 กรัม เดี๋ยวลองคนให้เข้ากันก่อน น้ำข้นมากที่ว่าใส่กุ้งแค่ 20 กรัมพอพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยทีนี้ก็จัดไปเลย ตามความชอบ รสชาติหวานเค็มเผ็ดแล้วก็มีความหอมของกะปิหวาน มาตัดกับหอมแดงที่ใส่ลงไป รสชาติแบบว่าอร่อยมากพี่น้องจัดไป วันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง